นี่นะครับมะลิก็ติดสัดครับผม นี่นะฮะ เป็นประจำเดือนแล้วนะฮะมะลิ อันนี้ติดสัดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ให้ทับครับอายุยังไม่ได้นะฮะ อายุยังไม่ได้เนี่ยติดสัดแล้วเนี่ย มีประจำเดือนแล้วนะฮะ อายุยังไม่ได้ปีกว่าเองนะฮะ เดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมันโทรม นะครับ นี่ก็ติดสัดแล้ว ว่าแล้วทำไมมะลิพ่ออารมณ์แปรปรวนนะลูก นี่นะฮะ นี่นะฮะลักษณะของอีเห็นติดสัด เนี่ยครับ มะลิ ติดสัดเรียบร้อยแต่ยังไม่ให้ทับนะครับให้อายุครบ2 ปีก่อน